สวัสดีค่ะนะคะ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมากินข้าวนำกันค่ะ คลิป เมืองหันผ่านไปวิธีการทำอ่อมเนื้อย่าง นะคะอ่อมเนื้อย่างผักหลายๆยั่วๆนะคะมีอสมอเห็ดอีหลีกินอีหลีค่ะ พี่น้อง มามากินนำกันกะสิมีอันนี้เขาเอิ้นอีหยังก่อนมาแม่นุ่ยมากินนำกันจ้า
กินกับหยังล่ะ
นี่แล้วอ่อมเนื้อย่างเคยกินมาอ่อมเนื้อย่างเคยเห็นมาอ่อมเนื้อย่าง
ป๊าดมาเป็นตาแซ่บแท้
เว้ย ตอนเฮ็ดบ่เป็นตาอยากว่าติ
แม่น
วันเฮ็ดออกมาแล้วเป็นตาแซ่บอันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนแม่นี่
หือ
ปลาหมึกหยังก่อ
มึกฝอยบ่
ปลาหมึกฝอยเฉพาะอยู่จากไรเห็นเนาะ
ป๊าดเบิ่ง เออมันเว้าดุเนาะว่าพี่น้อง
โอ้พริกหยวก พริกหยวกเน้นๆ
ถ้าเบิ่งเวลานางกินนะแต่ว่าแม่บ่กินนำดอก แม่มีอาหารของแม่แล้ว
เจ้าเฮ็ดหยัง อะไรคือ
ของเธอคืออ่อมเนื้อย่าง
ใช่ค่ะ
ของแม่คือต้มเนื้อย่าง
<laughs> ต้มเนื้อย่าง
ค่ะ
นะคะมาค่ะแล้วนี่คือ
ปลาส้ม
เอ่อ orange fish
ฮะ
orange fish
ว่าคือวางซั่น
ส้มปลา
โอ้ยเนาะ
นะครับผักสดๆอ่ะมากินน้ำกันพี่น้อง
สิกินของนอกบ่เนาะหัดเว้าออรงออเรนเนี่ย
อันนี้คือเห็ดหูหนูค่ะ
หูไผเกาะ
หูหนู อืม แซ่บ
ทำทำเองกินเองนักเลงพอ
ใช่ใช่ใช่ แม่อันนี้ยังก่อน
ใส่ พริกไทย
เออพริกไทยอ่อน หูกับว่าเจ้าบอกเมาบอกเมา จำแห้งมาต้อง อืม แซ่บหลาย
ออมใส่เนื้อก็แซ่บเด้อบักเขือคืน
อ่ะ
อื้อหือ
สำบายดีพี่น้อง มุเจ้าสำบายดีบ่ ยายชมพู่สำบายดี <laughs> นี่แหละได้เมนูนี่กับยายชมพู่อ่ะ อืม บ่พูดทางห้องเพ่งเลยค่ะกินอย่างเดียว ส้มปลา แม่นี่คือปลาอะไรนี่
ปลาอะโฮ
ปลากระหู
ส้มปลากระโฮ
นี่นี่ว่า บ่เคยเห็นดอกอ่อมใส่บักพริกไทย
อ่อมเหล้าเนาะ เห็นแต่เขาผัดเนาะ เห็นแต่เขาผัดเผ็ด
<coughs> ยัดมันลงไป นะคะ พี่เปรมว่า ส่งที่อยู่มาเด้อปุ๊กลุกนะไปส่งอาหารทะเลแห้งไปสู้กิน
เพื่อแม่นุ่ยนำแหน่เด้อ
น้ำตาสิออกเผ็ดบักพริก อืมพริกไทยอ่อน น้ำตาสิออก อืม ต้องเผ็ดต้องหอม สุดยอดพี่น้อง
อืมสิไปเบิ่งหน่อไม้ก่อนนั่นว่ามีเห็ดพอดี
แกงใส่หน่อไม้เนาะ
อืม
มึงน้ำตาเขาจะว่าเมียก็เผ็ดบักพริกพริก
พริกไทย
พริกไทยอืม เห็นหูหนูน่ามักจ้ะ
หน่วยน้อยๆมีฤทธิ์มีเดชแท้ๆเด้
อืม
ไปกินมาเค็มเลย
สุดยอด แซ่บ หอมปลาแดก ปลาแดกแซ่บปากแดง พริกไทย กลมกล่อมเข้ากันดีเป็นตะนายแล้วก็เห็ดหูหนู พริกหยวก สดน้ำมันฮ้อน <coughs> เอาใส่เป็นหน่วยด้วยค่ะ พี่น้อง ได้รสชาติดีหลี บอกบวบ เฮ็ดโคโลเกเหลงสิค่ะแซ่บ จะเฮ็ดพิธีพิถันหลายยำแหลกคือเก่าค่ะ แต่ว่า เปลี่ยนนะคะก่อนเอาใส่ปากเป่าซะก่อน เพราะว่าออกจากเตาใหม่ๆ อืม ฮ้อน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  ฮ้อนหลายอีเต้นเวฮ้อน อืม มันควรนะคะ อีเต้นเวฮ้อน อีเต้นเวขอเป่าก่อนนะคะว่าน้ำตาสิแตก อืม บักจะขึ้น ขึ้นเยอะๆ ไม่เอาแม่น อาหารเกือบกิน
เอาไว้แก้เผ็ด
เอาเจียเพชร อืม สดน้ำ มันเขาเอิ้นมาอ้อนทุก อ้อมสดน้ำ แซ่บหลาย สุดยอดพี่น้อง หมูว่าใส่หลายเด้อค่ะใส่เนื้อย่างสองสามตอนสี่ห้าตอนนี่นี่นี่ เนื้อย่างที่มันเหลือนะคะ ใส่แล้วก็ ผักมีเท่าใดขนลง มีผักหยังก็เอาขนเอาลงเอาลงเอาลง นะคะเนาะ พี่น้องอ้าวโอ้มึง ยังหอนๆอร่อยอร่อยมาช้างมา
ช้างไม่กินอ่ะ
มี
ช้างอิ่มอยู่
ผักอัน
อิ่มอกอิ่มใจ
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
โอ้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  อร่อยไหมเมนู
อร่อยอยู่
อู้อร่อยไหมอร่อยจนเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
อืม
เผ็ด
อ้อมเนื้อย่าง ถ้าคุณมันต้มเนื้อย่าง เออฮ้อนฮ้อนฮ้อนว่างคำเขาซะเถอะ
ยังก็โฮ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 
เอาขึ้นไปเออฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ยังโฮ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 
ฮ้อน ฟังคำเขา โอ้คำนี้ฝากไปถึง เอฟ ซี ด้วยค่ะเด้อมาเด้อยายแชมเด้อพี่แชมพี่เปรม จากหัวหิน คุณแม่ แล้วก็ นี่ฮักสุขูสุขคน ทีมงานมันโน่นกอกมาเด้อ นะคะ แม่แม่ทุกคนพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนมาเด้อพอได้พอได้เอ่ยซื้อก็ได้ มากินน้ำกัน เออน้องหวาวาติแม่แม่นบ่ ผู้ใดอีก อือ อืม
ว่าหันคือจังได้ยินเสียงจวดขึ้น
อยู่วัดสิมั้ง
มากินกันค่ะ แซ่บคลิปนี้เป็นคลิปกินครับพี่น้องคลิปเห็ดแมวสมอเห็ดลงแล้วบ่เป็นตาแซ่บดอกพี่น้องแต่ว่าให้ มึงด้วย อ่าให้ขี่จักรยานในการรับชม นะคะเนาะค่ะเป็นตาแซ่บก็เฮ็ดนำบ่แพงสูตรนะคะ แซ่บค่ะอ่อมเนื้อผักยั่วๆอ่อมเนื้อย่างผักยั่วๆอ่อมเนื้อย่างผักยั่วๆจ้า
โอ้บ่แม่นของเราดอก เขามาให้เรามื้อเช้าเราบ่เอา
ขอบคุณ เอฟ ซี ปุ๊กลุกขอบคุณทุกคนทุกคนขอบคุณมาได้นำใจทุกบาททุกสตางค์ขอบคุณ รางวัลที่มอบให้ วางมือไล่สดบ้านเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ เอาไว้สำหรับกวนพี่น้อง พอกันไหมในคลิปต่อไปนะคะเมื่อเอาสมอ สิเฮ็ดหยังให้พี่น้องได้มึงสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องได้กินอีก กดติดตามค่ะพี่น้อง นะคะ แนะนำมาอยากให้แม่อสมอกินอีหยังนะคะ นะคะคลิปนี้งดดราม่านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ